สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ช่องศรีสะเกษไลฟ์นะครับ บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งทุกคนครับผมตอนนี้เรามาจอดพักแวะทานข้าวเที่ยงก่อนนะครับ ยังไม่ฮอดบ้านอีหลาเด้อครับพี่น้อง แวะพักกินข้าวก่อน แวะทานก๋วยเตี๋ยวก่อน ทีมงานบ้านฮักเราเดินทางมาหนึ่งรถตู้มื้อนี้มาให้กำลังใจอีหลา งานเปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์ ที่บ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง แวะพักกินข้าวเที่ยงก่อนครับพี่น้อง แวะร้านข้างทาง บรรยากาศร่มรื่นดีจ้า วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างเนาะเมนูเมีย
เมนูนะเมนู
เมนูตามนี้เลย เมนูแนะนำมานี่ทีมงานบ้านฮักเราก๋วยเตี๋ยว มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ธรรมดาพิเศษเกาเหลามีนะครับ
สั่งแล้วเขาสั่งให้แล้วนะ
สั่งให้แล้วสั่งให้แล้ว
ฮะ
เส้นเล็ก
เส้นเล็กเนื้อสด
เขาเอาสามอย่าง
ฮะ
เขาเขารวม
อ๋อรวมอ๋อรวมเหรอรวมได้เลยจ้ารวมได้เลย เอาน้ำตกอยู่ครับจ้า
พี่เล็กเอาอะไรเอาอะไรไม่มีกะเพราเขามีแต่ไข่
บรรยากาศดีๆพี่น้อง อยู่ริมถนน อันนี้โยมเพื่อใดนี่เหรอที่ที่นี่อำเภออะไรครับอำเภอพลขอนแก่น
กิโล
อีกสามกิโลถึงแยกท่าพระบ่ <laughs> อ๋อ จะเดินทางไปมหาสารคาม จ้าอำเภอโกสุมพิสัย ไปให้กำลังใจละวันนี้มีงานเปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะครับพี่น้อง แต่ว่าแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนครับ เติมพลังเพื่อจะได้เดินทางต่อไปบ้านแพง โอ้บรรยากาศแม่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ้งถ่ายบรรยากาศให้เบิ้งร้านอยู่ริมถนนเลย
โอ้โหป๋าแก ทาแป้งหันไปมองตกใจเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวบอกว่าแกไม่มีกระจก
แกอยู่ตรงหน้า
พ่อผู้ใหญ่เรามาอยู่ครับพี่น้อง
แกไป แกก็เลย
<laughs> มามาพ่อผู้ใหญ่บ้านผู้นำทีมงาน
เดินสัมภาษณ์เลยอย่างนี้เป็นสัมภาษณ์เลย
บ้านฮักน้องอุ๋งอิงมาครับมา วันนี้เรามาเฉพาะกิจนะครับ วันนี้มาหนึ่งรถตู้ จ้ะ
อะไรแครอท
ไม่ใช่ไม่ใช่แป้งธรรมดานะ
แครอทหรือทารอท
มีแต่วัยรุ่นครับวันนี้
ไม่รู้ใช่ไหม
ทีมงานวัยรุ่น
นี่ก็เป็นแฟนคลับลุงอิงนะ
ใช่ครับ บ้านฮักน้องอุ๋งอิงกำลังจะเดินทางไป บ้านแพง มาจากกทม เดินทางมาจากกทมเลยครับนี่กำลังสิไปบ้านแพงพุ่นนะโกสุมพิสัย
ใจ
เนื้อเปื่อยเราก็มีนะครับ
แวะมาชิมได้ครับรับรองว่าไม่อร่อยเฮ้ย
เว้น
อร่อยครับ
บ่ได้ตัดเสียงออกให้เด้อเจ้า
เออเลยนะ
เออเขาเดี๋ยวร้านเพิ่น
อร่อยอร่อยอร่อยเขายังไม่ได้ชิม
เออ นี่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะหน้าตากวนๆแบบเนี้ย เนี่ย จำไว้เด้อเจออยู่ใดนี่
ช่วยอยู่นะผู้ใหญ่บ้านช่วยอยู่
ทักเลยอันนี้ผู้ใหญ่บ้านเรา
อันนี้อบต
เลขา
อันนี้อบต เราอย่าลืมนะไม่ได้สิบคนเจ้าจ่ายเด้อ
เออ อ่ะแล้วมื้อนี้ผู้ใดสิเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนี่
นี่นี่
เบิด เจ้าของห้องเช่าเรา
เข้า
ไม่เกี่ยว
<laughs> นี่
ผู้ใหญ่เลี้ยงเอง
เนี่ยผู้ วันนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวคนละหนึ่งชาม สปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีใจสปอร์ต
แม่ค้านี่ตัวไปด้วยดีกว่าแล้ว
มันลื้อยังเขาโดนนี่
นั่นนั่นดื้อก็อยู่นี่แหละครับพี่น้อง
เขามีเมนูเราก็เรียก
เออ
มีเมนูอะไรสั่งไปหมดแล้วเป็น
เนี่ย
เมนูอะไร
นี่เขาเขียนว่าเมนู
เด้ นี่บอกก๋วยเตี๋ยว อันนี้แล้วแล้วบอลนี่ครับ
อ่าเดี๋ยวรวมเดี๋ยว
อ๋อ เอาน้ำฮ้อนๆเด้อครับแม่ค่ะ สิสดน้ำฮ้อนๆนะ โอ้อากาศลมลื่นดีว่าร้านเพิ่น เอา เอาเปมาผูกนอนก่อนดีกว่ามั้งก่อนจะเดินทางไปต่อเนี่ย บรรยากาศดีมากเลย วันลบเอาน้ำยัง
มีนะครับ
น้ำเปล่าเองเหรอ
พี่จะเอาน้ำอะไร
นึก นึกว่าจะกินเป๊ปซี่ นะ วันลบสั่งมาดิเป๊ปซี่อ่ะ เออเลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งมึงดิเป๊ปซงเป๊ปซี่อ่ะ อะไรกินแต่น้ำเปล่า
เยี่ยวอยู่
เออฮะ
ไปเยี่ยวนะ
เอาอีกแล้ว
จอดเขาจอดบ่อย
เนี่ยผู้ใหญ่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านเราเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวโอ้ด้านนี้ย้อนแสง เนี่ยผู้ใหญ่บ้านเราเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ย อืมเนี่ยผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์เรา ผู้ช่วยก็ต้องเลี้ยงน้ำโค้ก เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะผู้ผู้ช่วยวันลบ <laughs> เฮ็ดหน้าเฮ็ดตา เดี๋ยวโดนปลดจากผู้ช่วยนะเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
คอสชได้ยึดอำนาจ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านสั่งปลดนะเจ้าเออ ขึ้นเรือลำเดียวกันแล้วต้องไปด้วยกันเข้าใจบ่ นะ ป้าดฟังนั้นได้พระยังมาเนอโชว์ โอ้หลวงปู่ยัง
หลวงปู่วัดหนองคูครับ
โอ้
วัดหนองคู
ป้าด
อันนี้หลวงปู่หมุนครับอันนี้
คุณนะโอ้น้องเพิ่นได้เพิ่นไปศรีสะเกษมากมื้อนั้น
หลวงปู่หมุนอันนี้อันนี้วัดหนองคู
โอ้
วัดที่ลูกสาวไอ้
สวยสวยสวยงาม
นั่นนะครับ
อืม
ลูกสาวไอ้ทำบุญนะครับ
แม่นสวย ใส่ ใส่ก๋วยเตี๋ยวเส้นหยังล่ะ ป้าดผู้ใหญ่บ้านเราสั่งก่อนได้ก่อนโอ้คือว่านั่นเกาเหลา ป้าดเกาเหลาไหมเอ เกาเกาเหลานี่ผู้ใหญ่บ้านไม่ได้เลี้ยงนะเกาเหลาต้องจ่ายเองนะผู้ใหญ่บ้านเลี้ยงแต่ก๋วยเตี๋ยว
อุ้ย
<laughs> เออเออเออส่งสั่งนอกเมนูบ่บ่ได้ผู้ใหญ่บ้านเลี้ยงแต่ก๋วยเตี๋ยว อันนี้ยังเกาเหลาคือกันบ่ ป้าด
มองเลย
ฮะ โอ้
นี่มันเส้นเล็กของผม
เส้นเล็กบ่เส้นมันอยู่ไสคือบ่เห็น
เออเอาเนี่ยเอา
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปงม
เก็บไว้เนี่ย
เห็นแต่ลูกชิ้นป้าดแม่ น้ำตก เนื้อสดตก
ก็จะบอกว่าเรียนเรียน
โอ้หอมว่ะ
เนี่ยผมบอกแล้วเห็นไหม
ฮะ
ลุกแล้วถาก
แม่นบ่
ถ้ามันแซ่บเดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดเมื่อเมื่อแวะ
จำจำร้านไว้ให้ได้เด้อเดี๋ยวผมถ่ายคลิปลงไว้ให้เบิ่งนี่จำร้านชื่อร้านเพิ่นร้านหยัง ใช่เราซื้อป้ายร้านเพิ่น โอ้ ตั้งหน้าเทนอบัดนี้มันสิจำได้
โอ้ยป้ายเขาเยอะขับมาก็เห็นแล้ว
เหรอ เห็นแล้วบ่
เออ
ซื้อ ซื้อร้านหยังก็ครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาดามอยู่ ประมาณ
เปิดห้องสิมาประมาณสามขั้นก็ได้
เดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดมาอีกหนึ่งรอบ ครับผม จำร้านได้บ่น้อเนาะ <laughs> บรรยากาศร่มรื่นดีครับผมเนี่ยบรรยากาศ
แม่ค้ารอบหน้าตัดหญ้าด้วยนะหลังบ้านรก
หึ <laughs> เลยเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เอ้า
อุ้ยเดี๋ยว
เอาคอมเมนต์อีกคอมเมนต์อีก
เพิ่นเพิ่นบ่ทันได้เอางัวมาปล่อยให้กินหญ้าซื่อๆงัวเราพุ่นน่ะเราเลี้ยงไว้ฟังพุ่นงัวเรา เดี๋ยวเดี๋ยวจังไดก็คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ
คอมเมนต์ร้านนี้
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับสวัสดีครับผม